สวัสดีค่ะอาจารย์ ดิฉันนางสาว Anisa Janpet รหัสนักศึกษา 64116684 ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอAI สิ่งประดิษฐ์ที่ดิฉันเลือกนั่นก็คือ VR สุดยอด Gadget หรือแว่น Virtual Reality นั่นเองค่ะ
ค่ะ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับ VR สุดยอด Gadget ในยุคที่ใครๆต้องรู้จักอุปกรณ์แว่นแห่งโลกอนาคต แว่น Virtual Reality นะคะ ซึ่งเป็น Gadget ในยุคที่ใครๆต้องรู้จัก จุดเด่นที่แว่น VR คือการที่ผู้สวมใส่ใส่แล้วจะเกิดภาพเสมือนจริง เหตุการณ์จริงๆ เหมือนว่าเราสัมผัสได้ว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆค่ะ
ต่อมานะคะ แว่น VR สู่การใช้งานจริงในโลกปัจจุบัน แว่น VR นะคะ ในอดีตถูกนำมาใช้ในการเรียนการสอนนักการบินให้แก่นักเรียนเพื่อจำลองสถานการณ์ต่างๆในการบิน เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาในการตัดสินใจ วิธีการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ให้แก่นักการบินนะคะ แต่ในปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยี VR ถูกนำมาใช้ในกิจกรรมต่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดูภาพยนตร์นั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ เช่นการต่อสู้ในโลกแห่งเกม โปรแกรมการเล่นเกมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี VR ที่นำมาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้เหล่าเกมเมอร์ค่ะ เพราะการเล่นเกมแบบ VR นั้นทำให้เหล่าเกมเมอร์มีส่วนร่วมบทบาทที่ได้รับในเกม เสมือนว่าตัวเองผจญภัยในสถานการณ์ต่างๆ เพราะการเล่นเกมแบบ VR นั้นทำให้เหล่าเกมเมอร์มีส่วนร่วมใน ไปกับบทบาทที่ได้รับ ในเกมเสมือนว่าเป็นตัวละครที่ผจญภัยในสถานการณ์นั้นจริงๆนะคะ